มาจ้ะมาสวัสดีจ้า ฝนตกแห้งจ้าพี่น้อง ฝนตกแห้งฝนตกแห้ง มาเอาปลาซิวไปก้อยเด้อจ้า ปลาซิวสดๆจ้าปลาซิวลงตรง สดๆตาใสๆเลยจ้า เอาไปก้อยใส่บักกอกเด้อจ้า มามามา สดๆเลยจ้า ฝนตกว่าท่านเศร้าอยู่จ้ะแต่เมื่อวานนี่ อากาศดีจ้า อากาศดีอากาศดี ล้างก่อนจ้ะมาแต่ทง ปลาสดๆเฮ็ดหยังกะแซ่บจ้า